เราจะ สาธิตการใช้งานเครื่อง Mac เอ่อเครื่องทำมาร์กสาย อ่าโอเค
เอาเลย
อ่าอันนี้เอาใหม่นะ อ่าพอ
เปิดเครื่อง
อันนี้เป็นรุ่นของอ่า Mac ยี่ห้อ อ่า Letta Twin เหรอ แอล เอ็ม เก้าสามเก้าศูนย์ เอ อ่าโอเค อ่าตอนนี้เราจะใส่สาย อ่าพอเปิดฝาขึ้นมาต้องผลักก้านโยกออกขึ้นมาก่อน อ่า release แล้วก็ ดันตัวชุดกดลงมา โอเค อันนี้พอใส่ทูบใส่ท่อลงไป ใส่ท่อลงไป อ่าตัวนั้นหนีบก่อน เสร็จแล้วก็ตัวเลื่อนอ่าต้องเลื่อนตัวนี้ดันขึ้นมาให้สายมันไปหนีบอยู่ตรงนี้ อ่า แล้วก็ต้องให้มันวางอยู่ตรงแนวนี้ด้วย เพราะตรงนี้มันมีเซ็นเซอร์อยู่
ทีนี้
อ่า ตัวเนี้ยตัวกดๆเนี่ยมันจะมีเซ็นเซอร์อยู่
แค่นี้
โอเค อ่าเนี่ยคือวิธีใส่สาย อ่า เรียบร้อย
ก่อนปีนก็เลื่อน
ก่อนปริ้นก็ตัดสายทิ้งนิดนึง
ให้มันเข้าร่อง ให้มันเข้าร่องก่อน
อ่า แล้วก็กด อ่า enter สั่งปริ้น
ไม่ตัด ไม่ค่อยคมหรอก
อ่า ตอนนี้ไม่ค่อยตัดใช่ไหม
ตัดแล้ว
หรือว่าตั้งไอ้นี่น้อยไปเปล่า
ตัดแล้วตัดแล้ว
ตั้งใบไหมยัง
ตัดแล้ว
ตัดเขาใช่ป่ะ
อันนี้มันไม่ตัดไง
อ๋อ นี่มันตัดเลย
ไอ้ที่พี่ใส่มันไม่ตัดมันมันไม่ตึงไง
อืม ตึงไม่พอมันเลยไม่ตัด
ตัดไม่ตัดไม่เข้ามันมันหย่อน
อืม โอเค